แอบดูหน้าวอล์ของครอบครัวหน้ากาก ภาคสาม คลิก ให้เสียงพากย์โดย BbieMilky ไม่น่าไปกอดทุเรียนเลย ได้มาหลายแผล ฮ่าฮ่าฮ่าสงสารพี่กัน ฮือ ผมผิดไปแล้ว โถพี่กัน มาให้หนูทำแผลให้ก็ได้ ขอบคุณครับ การตัดสินของลูกผู้ชายนะ มันต้องแบบนี้ ลำบากใจในการเชียร์อีกแล้ว โถ ทำไมไม่เรียกผมเป็นกรรมการ ทุเรียนโกง โกงยังไง น้ำที่มือ ฮือ ของขวัญสำหรับแชมป์คนเก่ง เก้าอี้สุดหรู สนับสนุนโดยมังกร อย่านั่งแรงนะ เดี๋ยวเก้าอี้ทะลุ เย่เย่ของขวัญถูกใจมากเลย ขอบคุณครับ ไม่ต้องนั่งพื้นแล้วนะ ฮ่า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 ดีใจกับน้องด้วยนะครับ ฮ่าฮ่าได้พักร้อนสักที กำลังให้พี่เจ้าจองที่พัก แฮชแท็ก vacation time ที่พักไม่ต้องแพงมากนะ เดี๋ยวจ่ายไม่ไหว รับทราบ ให้ให้จิงโจ้เป็นคนจอง ไว้ใจได้ไหมเนี่ย ฮ่าฮ่าไปไหนดีไปไหนดี ไปที่ชอบที่ชอบ งงแด่งงแด่ เดี๋ยวจะโดนแน่ โดนแน่ บอกว่าไม่ค่อยสนใจ แต่ขนไปเยอะสุดอะงงแด่งงแด่แซวออกสื่ออีกแล้ว เขาเรียกเตรียมพร้อมค่ะ ย้ายบ้านกันเหรอครับ ช่วยด้วย โอ๊ย มองแทบไม่เห็นเนียนมาก ฮ่าฮ่าตื่นเต้นอะไรขนาดนั้น โถ ไม่ชวนกันบ้างเลย ทำไมต้องชวนหรอ ผมเหรอ อยากไปบ้างแต่กลัวลงน้ำแล้วเครื่องพัง เล่นน้ำกันระวัง ระวังด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไม่สบาย ดูที่พี่แกจอง โอ้ย จะนอนยังไงเนี่ย ก็บอกว่าอย่าได้ที่พักถูกๆ ก็จัดให้นี่ไงงองแด่งองแด่ อันนี้มันบ้าผีสิงแล้วเนี่ย โถสงสารน้องมานอนกับพี่ไหม บอกแล้วว่าอย่าไว้ใจจิงโจ้ ฮ่าฮ่าฮ่า ขยันแซวนะเรามีอะไรในใจหรือเปล่า กิจกรรมสันทนาการปิดตาตีทุเรียน เสียดายหวดไม่โดน ทุกคนแกล้งผม ไม้เป็นไรไหมคะ เฮ้ย พยาบาลเล่นมุก เด็กน้อยอยากว่ายน้ำบ้าง แต่ห่วงยางแตะงงแด่งงแด่ เดี๋ยววันหลังจะซื้อห่วงยางเสริมใยเหล็กให้นะ เกิดเป็นทุเรียนชีวิตแสนลำบาก ฮือฮือ น้องทุเรียนใส่กางเกงในตัวเดียว เก็บอาการหน่อยเว้ย ชอบแกล้งคนอื่นเขาดีนัก แบบนี้เรียกว่ากรรมตามสนอง ฮ่าฮ่าฮ่า ดูสะใจไปนะ ฮ่าฮ่า กดไม่ช่วยกันแล้วยังมายืนหัวเราะกันอีก ตลกมาก เพิ่งรู้ความจริงวันนี้ ว่าจิงโจ้ว่ายน้ำเร็วกว่าฉลามงองแดงงองแดฮ่าฮ่า กด สนุกจัง แต่ก็หมดวันแล้ว หลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อนะ ถ้าสนุกได้แบบนี้ตลอดก็คงดีนะ นั่นสิ นี่จะเที่ยวอีกเหรอ มีงานเราอีกเพียบเลยนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ไว้มาวันหลังก็ได้ อีกาดำเขาเงินเยอะแยะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เย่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 